สำหรับใครที่มองหาร้านเติมเกมราคาถูก ขอแนะนำ In Black เติมเกมถูกทะลุมิติ มีให้เลือกเติมหลากหลายเกมเลยนะ สำหรับ Boomz Origin แพ็คใหญ่จาก 3,700 บาท เหลือเพียง 2,500 บาท เติมถูกปลอดภัยต้องร้าน In Black เติมเกม ถูกทะลุมิติ ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย สนใจเติมคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Boomz Origin นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเพนบอลนะครับ เป็นกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่บอกเลยว่าเปลืองโดนัทนิดหนึ่ง แต่สำหรับคนที่อยากได้หรืออยากรู้แนวทางการเล่นนะ ก็เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูแล้วกัน ไม่ใช่เล่นดูนะ เล่นให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ ของที่น่าสนใจก็มีต้นอ่อนสีดาวก็น่าสนใจอยู่นะครับแต่ skill อย่างที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วมันก็แทบจะแตกต่างจากต้นอ่อนธรรมดานิดเดียวนะครับ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือตั๋วกาชานะครับ ตั๋วกาชานี้น่าสนใจมากๆเลยครับ 300 ใบได้ แล้วก็นี่ครับลำดับคะแนนนะครับ ถ้าเราต้องการดอกไม้ปีศาจเราต้องมี 9,000 คะแนนนะครับ แล้วก็ถ้าอาวุธม่วงก็ต้อง 22,000 นะครับ ก็ประมาณ 60,000 โดนัทเลยนะ ถ้าผมคำนวณนะ แล้วก็นี่ครับไปนี่มีคนเล่นไปเยอะมากแล้วครับ นี่คุณไบรท์นี่ที่1ไปแล้วครับ ทุกกิจกรรม แล้วก็เรารับสิทธิ์เพิ่มได้ด้วยการทำนี้นะครับทำ quest ต่างๆ รับเพิ่มได้อีก 2 ครั้ง เท่ากับเล่นได้วันละประมาณ 3 ครั้งนะครับเพื่อนๆนะ ถ้าสายฟรีก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ดี วันละ 60 กว่าแต้ม 70-80 แต้มนะครับ ประมาณนั้นเอง ก็มันไม่เหมาะกับสายฟรีมากๆ ผมต้องบอกแบบนี้นะครับ นี่ 20 ครั้ง ถ้าผมคูณ 20 ผมจะได้เนี่ยครับ ได้แต้มเพิ่ม 360 แต้มนะจากแต้มคะแนนที่ยิงไม่เกี่ยวกันนะครับ นี่คือบวกเพิ่มต่างหากนะครับ แล้วถ้าผมเพิ่มเรื่อยๆล่ะ 25 ถ้า 25 ผมได้ 660 แต้มบวกด้านหลังนะครับ ใช้โดนัท 4,600 นะครับ มันก็จะทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ถ้าผม 40 รอบผมใช้ 10,000 นะครับ แล้วก็บวกแต้ม 1,920 ดังนั้นถ้าผมมองนะ ยิ่งใช้เยอะมันยิ่งคุ้ม แต่นั่นแหละครับ มันก็ไม่เหมาะกับสายฟรีจริงๆส่วนใครอยากเติมก็ตามที่ร้านที่ผมแนะนำไปได้เลย Inback เติมเกมนะครับ นี่ครับ ก็บวกเท่าไหร่ 2,160 โดนัทผมมีตอนนี้นะครับ ประมาณ 11,000 นะ เอาไงดี 42 รอบเลยไหม ผมก็อยากเล่นให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าโดนัทประมาณนี้จะได้สักกี่แต้มนะครับ นี่แล้วก็ถ้าจะแลกอ่ะแลกอะไรดี แต่ที่ผมเล็งไว้นะน่าหินตีบวกนี่น่าจะยังก่อนเพราะว่าเพิ่งบวก 13 แหกไปนะครับ <laughs> นะก็หมดกำลังใจนะครับ แต่ไม่เป็นไรเล่นต่อเรื่อยๆนะครับ ก็ลองมาดูแล้วกัน 42 รอบนี่แหละนะ ใช้ 11,610 แต้มนะครับ ไอ้ 10 โดนัทนะ ถ้า คูณ 42 เท่านะครับ คะแนนก็จะคูณ 42 เท่า ส่วนหลักเกณฑ์ของคะแนนเดี๋ยวผมอธิบายด้านในให้ฟังแล้วกันนะครับ คิดนิดนึง เอาคือคิดเลขคิดแป๊บหนึ่ง 2,000 คูณ 42 อ่ะ โอเคไป น่าจะได้สัก 3,000 แต้มอยู่นะครับ รอบนี้นะ เดี๋ยวผมลองเล่นให้พี่ๆเพื่อนๆชมแล้วกันนะครับ โอเค เราก็จะได้มี skill ติดตัวมาเพิ่มอีก 2 อันนะ นอกจากไอ้ที่บวก 2 นะครับ แต่ผมจะใช้บวก 2 ธรรมดาก่อนเนี่ยครับ skill นี้ ใช้เมื่อยิงคะแนนจะได้รับ 2 เท่าเลยนะ ยิงธรรมดาไปก่อนครับ ผมยิงมุมประมาณ 60 นะ แต่เรื่องยิงนะผมบอกเลยว่ายิงยากนะ ผมยิงไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน ไม่ค่อยแม่นเหมือนกันนะ ไออยู่มั่วๆแบบเนี้ย เขาต้องหาเทคนิค เพื่อนๆลองหาเทคนิคดูว่ายิงยังไงให้มันโดนเยอะที่สุด ผมบอกเลยว่าตรงเนี้ยผมไม่แม่น <laughs> นะ ยิงไม่เป็นนะครับ เพราะว่ามันอยู่กันแบบเนี้ย มันไม่กระจายไม่เหมือนแมลงนะ แมลงมันยิงง่าย กิจกรรมแมลงนี่บอกแล้วว่าที่สุดแล้วนะครับนะ ส่วนเพนบอลนี่กิจกรรมนี่ก็ที่สุดเหมือนกันของการเปลืองโดนัทส้มนะครับ ได้เท่าไหร่แล้วถึงได้ 19 แต้มครับเพื่อนๆ ขอใช้ skill แล้วกัน ไอ้นี่ถ้าโดนระเบิดปุ๊บ มันก็จะกระจายวงกว้างลูกโป่งอยู่ข้างๆก็ระเบิดไปด้วยเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ แต่เราใช้ได้แค่ครั้งเดียวครับ มีมาให้เราครั้งเดียว นะครับ อาจจะต้องซื้ออะไรหรือเปล่าเพิ่มนะครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ยิงพยายามยิงย้อยๆโดนครับ โดนลูกโป่งสีรุ้งนะ มันจะมีสีรุ้งเนี่ยมันเหมือนจะได้อะไรมาคะแนนเพิ่มเหรอประมาณนั้น นี่ครับ แล้วถ้าเครื่องหมายอะไรเอ่ย มันจะได้เป็น พวก skill นะครับ มาให้เรา ถ้าเรายิงโดนนะครับ ก็ยิงจะประมาณมุมประมาณ 65 66 นะครับ โดนไหม โดนนะครับ ได้อะไรมาเอ่ย ได้อ๋อ ได้เปลี่ยนสีลูกโป่งนะครับ เนี่ยครับ มันไม่ค่อยโดนนะ มันยิงยากนะ มาครับ เรื่อยๆครับ ยิงได้ทั้งหมด 10 รอบนะครับ เพื่อนยิงไปแล้ว 6 รอบ คะแนนยังไม่ถึง 100 ถือว่าน้อยมากๆนะ สำหรับผม เนี่ยครับ ถ้าเพื่อนๆยิงแม่นก็อาจจะได้คะแนนเยอะกว่าเดิมนะครับ ได้ 200 คะแนนขึ้นไป มันจะได้เท่ากับ 22 แต้มนะครับ แต่ถ้าไม่ถึง 200 คะแนน รู้สึกว่าจะได้แค่เพียง 20 แต้มนะครับ ดังนั้นเราต้องเอา 20 ไปคูณกับจำนวนที่เรากดเข้ามาตอนแรกนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นคะแนนเพียวๆแบบนี้นะครับ มันต้องไปคูณนะครับ แล้วก็ไปบวกด้านเพิ่มที่โบนัสที่มันบวกด้านหลังให้นะครับ นี่คือหลักเกณฑ์การคิดคะแนนนะครับ เพื่อนๆว่าเราจะได้เท่าไหร่ เราจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ ส่วนในนี้มันแค่เอาเป็นหลักเกณฑ์มาตัดสินว่าถ้าเรายิงได้แต้มเท่านี้ เราจะได้คะแนนเท่านี้ นะครับ หรือเพื่อนๆเดี๋ยวลองอ่านที่เครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับ ที่อยู่หน้ากิจกรรมได้นะครับ มันจะระบุเอาไว้เลย ครับยิงนะครับ ลูกโป่งสีรุ้งนะครับ นี่ครับโดนเยอะหน่อยรอบนี้ เป็นเท่าไหร่ 155 นะครับ แต่ผมว่ายังไงผมก็ไม่ถึง 200 แล้วครับ โอเค ยิงไปครับ เหมือนจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วด้วย ยิงไปครับน่าโดนสีรุ้งอ้าวระเบิด นี่ครับงงกับ skill นะบางครั้งนะ แต่ก็ยังไงไม่ถึง200ครับเนี่ย178ก็ถือว่าได้น้อยนะยิงแบบผมเนี่ยคือว่ายิงห่วยนะเราตรงนะผมพูดตรงๆเลยถ้าไม่ถึง200นี่คือระดับยิงห่วยเลยแหละนะครับ โอเคผมมีคะแนนทั้งหมด 3,020 คะแนนเท่านั้นเองนะครับก็ไม่พอที่จะ4ดาวนะอาจจะต้องเพิ่มนิดหน่อยโอเคไม่ว่ากันเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มทีหลังนะก็มายิงให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับคลิปนี้ก็ถ้าใครสนใจเล่นก็ลองดูได้นะครับเพื่อนๆนะแต่เป็นกิจกรรมที่เปลืองโดนัทนิดนึงแต่ถ้ามีเป้าหมายก็จัดไปนะครับไข่สีดาวหรือหินตีบวกหรือตั๋วกาชานะผมว่าคุ้มสุดๆแล้วได้300ใบเลยนะครับถ้าแลกทั้งหมดนะนี่ครับก็ลองมาดูครับใครจะแลกอะไรก็ลองแลกนะครับส่วนคะแนนระดับช่วงนะครับเป้าหมายนะครับอันนี้รับได้ฟรีๆเลยนะครับแค่เรามีคะแนนถึงเป้าหมายก็พอนะครับก็ผมได้ประมาณ 3,000 ผมก็รับได้แค่ประมาณนี้นะครับนะใครอยากได้ สูงๆเยอะๆต้องมีโดนัทเยอะๆนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับนะส่วนใครที่ยังไม่มีอย่างที่บอกอยากเติมอยากเล่นนะครับจัดไปครับ Inback เติมเกมนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะก็สำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วผมเล่นให้ดูว่ามันคุ้มไม่คุ้มนะครับเพื่อนๆลองตัดสินใจเอาเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ